ครับ นะครับ นะฮะ อ่ะมา เอาเริ่ม story เรื่องราวกันเลยนะครับก็คือเมื่อวันศุกร์นะครับ อยู่ดีๆก็ฟ้าผ่านะฮะลงมานะครับ กลต.เนี่ยเขาก็กล่าวโทษกรรมการแล้วก็ผู้บริหาร EA กับพวกรวม3รายนะครับ ผมเองก็อ่านไปมือไปอ่านไปด้วยความเพลิดเพลินตอนแรกก็มีคุณสมโพธอันนี้ไม่แปลกใจ นะครับตามมาด้วยคุณอมรอันนี้ก็เป็นกรรมการแล้วก็เป็นผู้บริหารบริษัท EA นะฮะแต่ผมมาสะดุดตรงนี้ คุณพรเลิศเตชะรัตโนภาส ผมมารู้จักพี่พรเลิศเพราะว่าพี่พรเลิศเขา เป็นเจ้าของไอ้นี่ ไอ้ e-finance ไทยอ่ะ นะครับรู้จักกันมานาน นะครับก็เคยคุยเคยดิวงานกันดิวงานแบบว่าผมไปบรรยายนะให้ e-finance อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็พี่พรเลิศเขาก็ เป็น รู้จัก กับพี่อีกคนหนึ่งของผมที่ผมก็เคารพนับถือ ตีซะเหมือนเป็นพี่สาวคนหนึ่งเลย นะครับเขาก็รู้จักกันไปหมดอ่ะแม่งเชื่อมโยงกันไปหมด ผมก็เลยตกใจเอ้ยอะไรวะพี่พรเลิศไปอยู่อะไรในวงนี้ นะ ผมก็ มานั่งไล่ทบทวนตั้งแต่เจอพี่พรเลิศมา จริงๆแล้วพี่พรเลิศในความคิดผมเป็นคนที่ nice นะฮะแล้วก็ดีมากล่าสุดผมก็โทรไป ถามว่าพี่พรเลิศอยู่ไหน <laughs> โทรไปหาบางคนที่เขารู้จักพี่พรเลิศ เขาก็บอกว่าตอนนี้พี่พรเลิศไปปฏิบัติธรรม <laughs> โอ้ผมว่า พี่พรเลิศคงปฏิบัติธรรมไม่ออกแล้วอะตอนนี้นะ เจอกลต.กล่าวโทษนะครับพี่ก็ เตรียมหลักฐานนะฮะต่อสู้ในชั้นศาลนะครับ ทุกคนตอนนี้เป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหาครับก็รวบรวมหลักฐานแล้วก็ต่อสู้กันแล้วกันนะครับ สำนักงานกลต.เขาก็บอกว่านะครับทั้ง3คนนี้เนี่ยคุณสมโพธแล้วก็พวกเนี่ยก็คือคุณอมรแล้วก็พี่พอลเลอร์เนี่ย ก็ร่วมกันกระทำการทุจริตจัดซื้ออุปกรณ์จากต่างประเทศโหซื้ออะไรวะ นะครับแล้วก็ทุจริตในการจัดซื้อโปรแกรมนะฮะในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะฮะของ EA ผ่านบริษัทย่อย2บริษัท ก็เป็นเหตุให้ทั้ง3บุคคลนี้ รวยเละเทะเลยนะฮะได้รับผลประโยชน์ 3.4 พันล้าน ตัวเลขนี้ก็ ผมก็ดูจากที่ผมเคยเห็นพี่พอลเลอร์นะ ก็ นะก็พี่พอลเลอร์ในสายตาผมก็ว่าเป็นคนมีตังค์อ่ะ นะครับ ถัดมาก็คือการกระทำของบุคคลดังกล่าวเข้าข่ายเป็นความผิดตามมาตรา 281/2 วรรค 2นะครับแล้วก็ประกอบมาตราอะไรก็ว่ากันไป นะครับ คืออันนี้เราก็ต้องไปเปิดเนาะแห่งก็คือแต่ละมาตรานี่คือตามพรบหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งถ้าเป็นมาตรา311 313 315น่าจะเป็นคดีอาญา นะครับ นะครับ แล้วก็เอาใครประกอบด้วยประมวลหมวดตาประมวลมาตรา83 86แห่งประมวลกฎหมายอาญาก็แปลว่าพอมันเข้าข่าย311 313 315เนี่ยมันก็ไปเข้ากับประมวลกฎหมาย ของกฎหมายอาญาในมาตรา83 86นะครับ เขาบอกว่าพร้อมกับนี้กลต.ยังได้แจ้งดำเนินคดีตามพรบหลักทรัพย์นะครับข้างต้นต่อปปง.ก็แปลว่านอกจากแจ้ง DSI แล้วเนี่ยยังแจ้งปปง.นั่นหมายความว่ากลต.ก็เล็งเห็นผลว่าต้องให้ปปง.เนี่ยเข้ามาอายัดทรัพย์ พอไม่งั้นเนี่ยถ้าไม่มีการอายัดทรัพย์ใช่ป่ะเกิดผิดจริงทรัพย์มันก็โยกย้ายไปแล้ว คนที่เสียหายเรื่องนี้คือบริษัท EA แล้วก็ผู้ถือหุ้นทุกคนใน EA ฉะนั้นถ้าสมมติว่าได้เงินก้อนนี้คืนสมมุติว่าผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยผิดจริง แน่นอนว่าก็ตามกฎหมายแล้วอ่ะก็ต้องชำระคืนใช่ป่ะ ที่เอาไป นะก็ต้องให้ปปง.เนี่ยอายัดทรัพย์ก่อนแล้วก็ยึดมานะครับ พอยึดมาเสร็จปุ๊บก็เอาเงินตรงนี้ก็อาจจะเอากลับคืนมาในบริษัทเราก็จะเห็นได้ว่าถ้าในแง่เรื่องของเงินเนี่ย มัน <coughs> คือมันยังไงถ้าเกิดมันมีการอายัดแล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็เงินก็กลับเข้าบริษัทอยู่ดีแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆแกะเรื่องนี้ใจเย็นนะใจเย็นนะพอมันมีการกล่าวโทษอย่างนี้เกิดขึ้นปุ๊บก็สะเทือนทั้งบาง นะวุ่นวายกันไปกันหมดนะฮะ ข้อที่น่าคิดก็คือ ประเด็นเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับเขาก็บอกว่าประเด็นเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อสมัยปี 2556 ถึง 2558 2556 ถึง 2558 เนี่ย ตอนนั้นเนี่ย EA ยังอยู่ใน MAI อยู่เลย นะครับปี 2556 เนี่ยเพิ่งเข้าจดทะเบียนใน MAI นะครับ อันนี้ผมไล่เรียงให้ฟัง EA เนี่ยก่อตั้งขึ้นมาในปี 2551 2556 เนี่ย เข้า MAI ตอนแรกเนี่ย EA เขาเป็น Suntech Palm Oil นะครับก็เป็นพวกโรงงานผลิตไบโอดีเซลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วทำไมเรื่องมันแตกล่ะนะครับ ก็ในปี 2559 เนี่ยเมษายนปี 2559 เนี่ยคุณบราก้า หวงนะครับบราก้าหวงนะไม่รู้ออกเสียงหวง หวงหรือหวงหรือหวงนะฮะเขาไปร้องเรียนต่อก็คือเป็นภรรยาคุณสมโภชนั่นแหละนะครับตอนนี้น่าจะหย่าอะไรกันไปเรียบร้อยแล้ว เขาก็ไปร้องเรียนต่อกลต.กล่าวหาคุณสมโภชกับพวกเนี่ย นะครับรวมไปถึงพาดพิงผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะครับผมเคยเห็นรูปแล้วนะครับ นะก็ ไปพาดพิงผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะฮะว่าทุจริตในโครงการนะครับในโซล่านครสวรรค์แล้วก็ลำปางความเสียหายก็เฮ้ยตัวเลขแม่งเท่ากันเลยว่ะ เท่ากับตัวเลขที่กลต.เมื่อกี้ชี้แจงก็แปลว่าก็มาจากเรื่องนี้ นะครับ กลต.เนี่ยมาแจ้งในภายหลังนะครับว่าได้รับเรื่องนี้เนี่ยตอนปี 2559 โอ้โหใช้เวลาในการหาข้อมูลแล้วก็แจ้งกล่าวโทษ สุดเต่งกระดิ่งแมวไปเลยนะฮะ7 ปีนะฮะ ประมาณ 7-8 ปีอะนะครับ <laughs> ทำไมทำงานเก่งเนี่ย <laughs> นะทีนี้เนี่ยกลต.รับเรื่องเนี่ยตอนปี 2559 ปี 2560 เนี่ย EA เข้าไปในเซ็ต เห็นว่าคุณจะได้เห็นไทม์ไลน์นะ และปี 2564 เนี่ย คุณหวงเนี่ยเขาก็เพิ่งไปให้ปากคำเพิ่มเติมพร้อมส่งเอกสารเพิ่มอีก 15 ชุด นะครับในปี 65 เมษาปี 65 เนี่ยคุณหวงเขาก็เปิดเผยข้อมูลอีกในเพจ The Growth Story of EA ก็น่าจะเป็นเพจของคุณหวงเขาเองเนี่ยแหละ นะครับ ตอนนั้นเนี่ยราคาหุ้น EA ก็ตอนที่ไป แจ้งต่อกลต.ครั้งแรกเนี่ยเมื่อปี 59 เนี่ยตอนนั้นราคาหุ้นมันอยู่ที่ 22 บาท คุณหวงเนี่ยเขามาเล่นประเด็นนี้อีกทีหนึ่งในปี 65 เนี่ยราคาหุ้นมันขึ้นมาเป็น100 บาทละเมื่อปี 65จำได้ว่าที่มันเป็นข่าวใหญ่โตอ่ะ และแต่ว่าหุ้นมันก็ยังขึ้นไปต่อนะหลังจากนั้นนะครับเพราะว่าคุณสมโภชน์เขาก็ออกมาประเด็นนะฮะมีคำชี้แจงอะไรก็ว่ากันไป นะครับ เราจะเห็นได้ว่าอะไร ถ้าดูจากไทม์ไลน์ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นประเด็นตอนปี 58 ถึง 59 มันก็เป็นประเด็นที่เกิดการทุจริตเกิดขึ้นเดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่าทุจริตในรูปแบบไหนที่มีการกล่าวหากัน ผมกำลังอยากสื่อสารว่าโหแต่ EA เนี่ยเขาเข้าตลาดมาตั้งแต่ปี 60 หลังจากเนี้ย มันมีเรื่องกันไปช่วงปี 58 59 ใช่ป่ะ แล้วคุณหวงเนี่ยเขาไปแจ้งต่อกลต.แล้วกลต.รับเรื่องตอนปลายปี 59 คำถามก็คือ คุณสมโภชน์แล้วพวกเนี่ย ต้องรู้ตัวแล้วป่ะ รู้ตัวแล้วต้องรู้ตัวแล้ว ต้องรู้ตัวแล้วว่าโดนกล่าวโทษนะพอโดนกล่าวโทษปุ๊บปี 60 เนี่ยเข้าเซตมาเนี่ยงบการเงินที่ส่งเซตอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่า มันจะมีความแบบระมัดระวังอ่ะ นั้นตั้งแต่ปี 60 ยันปัจจุบันเนี่ย EA ก็ในแง่ของงบการเงินในแง่การดำเนินธุรกิจแล้วเนี่ย มันต้องมีความระมัดระวังคุณเข้าใจความหมายว่าเป็นคุณคุณจะห้าวทำอีกเหรอหรือ ไอ้ที่เขากล่าวโทษมาเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะผิดจริงไม่ผิดจริงสมมุติว่าเราแกล้งว่าเราผิดแล้วกัน เป็นคุณคุณจะห้าว ให้มีทำอะไรให้มันมีรูโบ จุดบอดอีกให้เล่นอีกว่า ก็ต้องระมัดระวังถูกป่ะเพราะฉะนั้นแต่ปี 60 ยันปัจจุบันเนี่ยผมก็เลยเชื่อว่า มันก็ลดความเสี่ยงของ EA ลงมาระดับหนึ่งอันนี้ไม่ได้เข้าข้างเลยนะ ไม่ได้เข้าข้างแต่พูดให้คิด ว่าเรื่องมันปี 58 59 พอปี 60 ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเข้ามาในเซตได้แล้วเนี่ย การส่งงบการอะไรทุกอย่างผมว่ามันต้องคลีนมากขึ้น ถูกไหม คือโอเคที่ผ่านมาฉันอาจจะเคย ทำอย่างว่ามานะแต่ตอนนี้ฉันไม่กล้าทำเพราะว่าอะไร แม่งรู้แล้วกลต.รู้ตัวกลต.รู้แล้วกลต.ก็ต้องเฝ้าใช่ป่ะ คุณก็อย่าทำผิดเพิ่มนะฮะ อันนี้จะได้สบายใจพูดเพื่อให้สบายใจพูดตามเนี่ยตามไทม์ไลน์ออกมาให้เห็นเคลียร์นะฮะ ถัดมาเนี่ยเผอิญว่าตอนเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยคุณหวงเนี่ยเขาก็มี ไปแก้การให้ปากคำบางส่วนเหมือนไปปรับอะให้กับกลต.เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าประเด็น เอกสารหลักฐานในการเชื่อมโยงทุกอย่างเส้นเงินเส้นอะไรทุกอย่างเนี่ยเส้นธุรกรรมเนี่ย มันมีคนในครอบครัว ที่ มีไปเซ็นด้วยซึ่งคนในครอบครัวก็ไม่ใช่คนคุณสมโภชเนี่ยไปเซ็นซึ่งคุณหวงเขาคงอยากจะปกป้องคนในครอบครัวคนนี้ เขาก็มีไปแก้บ้างเมื่อตอนต้นเดือนกรกฎาคมแต่อยู่ดีๆนะฮะฟ้าผ่าก็เปี้ยงลงมาเลยกลต.ก็15นี้แจ้งเลยกล่าวโทษนะฮะ ก็ต้องปรับเปลี่ยนท่าไปอ่ะ แล้วก็เขาก็น่าจะมีปัญญาจ่ายดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ นะครับ ยกเว้นไปเจออะไรที่ซุกไว้ใต้พรม อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เขียนนะฮะอ่ะถ้าอย่างนี้วันนี้ผมก็ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ตลาดก็ <laughs> วุ่นวายชิบหายไววอดแทนที่จะขึ้นขึ้นขึ้นไปนะครับอะไรก็ไม่รู้ นะครับเจอ อีกทีนึงวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ